เชือกครับนักมวยครับ3 ยก 2 ตลบ ของเพื่อน
โอ้ มันจะโดนอะไรรู้ลื่น ภาษาอีสานเอิ้นว่ามือ โอ้โห จังหวะซ้ายขวาโอ้โหมัด ออกแล้วเสียบคืน เชือกไม่เกี่ยวไอ้น้อง โอ้โห หมัดเพี้ยงหลังครับ โอ้ย
เตะเขามาเลย
เหยียบคันเร่งกับเบิ้งน้ำมันในถังโอ้ยข้ามเลย
เอาเร่งเร่งนะครับเร่งนะครับ
ถ้าไม่ดูน้ำมันในถังแล้วยุ่ง
รอจังหวะนะดูจังหวะนะเอวสูงคืนนะ คือหายใจเร็วแต่นอกมันนี่ คือเขียวแต่นอกมันเขียวแต่นอกมันนี่ ปากคือเขียวแต่ปาก
ว่าไปนอนก็แม่นบ่
เอาแล้วมันสิเบิดแล้วมันสิเบิดแล้ว ทีมงานพี่เลี้ยงว่ามันสิเบิดแล้วจักไผสิเบิดเลย โอ้ สมทรงแดงซุปเปอร์แมนหรือเปล่า ซุปเปอร์แมนยิ้มสยามคู่ต่อไปไม่ใช่ช้านะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว ยัง ไม่ใช่ว่ายังไม่ตีนะครับยังยกขาไม่ขึ้น โอ้ ยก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 ยากยากยากโอ้ย ตอบยากกว่าท่าน
เอาไฟเร็วเร็วเก้าอี้เก้าอี้น้ำน้ำฮ้อนฮ้อนแห้งมาสั่นนักมวยว่ะ พี่เลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องเลี้ยงเฝ้าขึ้นมา
สามคู่นี้ เหลือมวยอีก9 ยกนะครับ แต่ว่า9 ยกนั้นจะได้ดูหมดทั้ง9 ยกหรือเปล่า
เย็นละบ่ผู้ลังคนน่ะเย็นละบ่นี่คือหนีจากหมองนี่
เอาเพิ่นหนีแล้ว เยอะ
ผ่อนห้องมากแล้วล่ะพี่น้องเฮา3 คู่ที่เหลือ ขอบคุณเด้อมื้อนี้จะได้มีโอกาสมาสร้างสีสันพอๆกับพี่น้องทางฝั่งช่องเมฆเท่า ขอบคุณทีมงานผู้บรรยายสองหนุ่มขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางฝั่ง ช่องเมฆของเจียมสิรินธรไก่เคียงนะคะขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์
มวยไทยไก่เดือยนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ไอ้ที่แน่ๆเมื่อกี้มันก็
ไฟไหม้
เกิดอาการไฟไหม้ เวทีหมอลำพามวยไปแล้วไง ยกสองครับยกสอง ดูเชิงต่อเลย
โอ้มองยังหนักครับ นั่น ผมยังสู้นะผมยังสู้นะ ผมยังสู้นะ ผมยังสู้นะครับ ล็อกแล้วไป ล็อกมา เขาเอามาหรือเปล่า ยกไหมเขามาต้องมาสั่ง เขา ล็อกแล้ว เขายกมาอีกแล้ว ดูน้ำมันในถังด้วยนะครับ แม่ข้ามเองเบิ่งน้ำมันในถังในเด้อ มองไปมันก็ไม่ค่อยดีนะลูกทีมเนี่ย
ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญ
สำคัญ
ถ้าจะมาถีบถึง
4 5 6
สี่ไม่เอา
7 8 เอาละ
บอลลูกแล้วบอลลูกแล้ว อย่านำไปไกลก็นั่น
นับได้ยินน้ำกันนี่ละ แต่ว่า นับบ่ฮอดแปดกับจักเนาะอาจารย์แต่ว่ามันสิลูกอยู่บอกว่า
นับอยู่จังหวะอยู่แม่นบ่
แต่ว่าเนี่ยมึงส่งยอดกับว่าเป็นตะลูกดอกกองคนดูดอยู่
พวกเขาสิลุกแล้ว
โอ้โห
ยินดีด้วยนะคะ
ดูแลกันด้วยนะครับดูแลกันด้วย
ดีใจกับสมทรงให้กำลังใจสุขนะ
โดนเต็มๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ